โดยปกติแล้วนะครับเวลาที่เราใช้โปรแกรม Audacity เนี่ย พอลบส่วนของเสียงส่วนหนึ่งไปแล้วเนี่ยส่วนอื่นๆก็จะเลื่อนเข้ามา อย่างเช่น ต้องการลบตัวเนี้ย เราก็เลือกไปแล้วก็กด delete ปุ๊บ พอกด delete ปุ๊บในส่วนของเสียงที่อยู่ทางด้านขวาเนี่ยก็จะเลื่อนเข้ามา ซึ่งบางทีไม่ใช่ในสิ่งที่เราต้องการ เพราะอะไร เพราะว่า เวลาที่เราตัดต่อเนี่ย บางทีเราจะวางตำแหน่งเสียงต่างๆ เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเวลาถ้าเราลบไปเนี่ย ส่วนเสียงอื่นๆ มันก็จะเลื่อนเข้ามาแทนที่ทำให้ตำแหน่งต่างๆ ของเสียงที่เราวางไว้เนี่ยมันต้องกลับมาปรับกันใหม่นะครับ แต่ก็มีวิธีในการที่จะลบ ส่วนของเสียงที่เราเลือกเอาไว้แล้วในส่วนอื่นๆ ก็ยังอยู่คงเดิม ในเวอร์ชั่นก่อนๆเนี่ยเวลาที่เราลบ กด delete ปุ๊บ ส่วนอื่นเลื่อนเข้ามา ทีนี้ หากเราต้องการจะลบแล้วไม่ให้ส่วนอื่นเลื่อนเข้ามา มันจะมี 2 วิธีด้วยกันวิธีแรก เลือกส่วนที่ต้องการจะลบ จากนั้นก็ไปที่เมนู edit แล้วก็ไปที่ remove special แล้วก็เลือกไปที่ split delete ก็จะเป็นการลบส่วนนั้น ส่วนอื่นๆก็ยัง อยู่เหมือนเดิม เราก็ไม่ต้องไปจัดตำแหน่งใหม่ อันนี้เป็นวิธีแรก อีกวิธีหนึ่ง ซึ่งจะมีในเวอร์ชัน 3.1.0 นะครับ ก็คือ ไปคลิกที่เมนู Edit ก่อน แล้วก็ไปที่ Preferences ไปที่ Track Behavior จากนั้นก็ไปยกเลิกเครื่องหมายถูกหน้า Editing a clip can move other clips พอคลิกโอเคไปปุ๊บ ต่อไปเวลาที่เราคลิก ไปที่ส่วนของเสียงที่เราต้องการจะลบ แล้วก็กดปุ่ม delete ส่วนอื่นๆก็ยังอยู่ตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการเลื่อนเข้ามาแบบนี้ ต้องการจะลบส่วนนี้ออกเราก็ คลิกเลือกแล้วก็กดปุ่ม delete ครับนี่ก็จะเป็นวิธีการ ลบส่วนของเสียงออกโดยที่ส่วนอื่นๆนั้นยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิม